วันต่อมาอีกห้าคนก็หมุนมาให้จนกว่าจะครบ
ก็คือ
วันเดียวเลยไม่
ไม่ใช่ชาวบ้าน
ไม่สมมติว่าออเดอร์ต่อไปอย่างนี้นะแม่
ออเดอร์ต่อไปก็คนใหม่ละ
มาต่อยฟัง
อืม
ไม่ใช่ชาวบ้านกกอกก็ตลาดนี้ก็เหมือนกับว่าชาวบ้านกกอกนั่นแหละหมุนเวียนไป
เออเราลงชื่อแล้วก็หมุนกันไป
หมุนกันไปเลย
ค่ะลงชื่อ
ลงให้หน่อยเด้อ
ใครจะสมัครใจลำใช่ไหมก็ลงชื่อนี่ว่า
ค่ะเราก็จะหมุนกันอยู่แล้ว
สมมติเรา
สับเปลี่ยน
สมมติเราเป็นยูทูบเบอร์อย่างนี้ใช่ไหม เรารับงานมาเรารำหนึ่งคน แล้วแต่ต้องมีชาวบ้านอยู่ในนั้นสองคนหรือสามคนขึ้นไปใช่ไหมแม่
ห้าคนขึ้นไป
ห้าคนขึ้นไป เรา
ผู้ชายก็ต้องลงนะ
เรา เรามีช่องเราเป็นหลักหนึ่งคน ถ้า FC จ้างเรารำเราต้องให้แม่มาหาชาวบ้านหา
ไปหาเพื่อน นะ ไปหาแล้วเพื่อนนะนัดก็ไปหาให้ห้าคน
โอเค
ครบห้าคน
เอาเฮงกันก็ได้ถ้าเราอยากจะลำแบบ
ถ้าไม่มี
ถ้าเรามี
ช่วยกัน
หลายหมื่น sub อะไรประมาณเราตกลงกันแล้วเราก็ไปชวนเพื่อนก็ได้ขอให้ได้ห้าคน
เพื่อนนี่เอามาจาก
ชุดเล็ก ชุดเล็กมีห้าคน
เพื่อนนี่ก็ต้องอยู่ในในบัญชีนางรำ
ใช่
ไม่ได้
ต้องอยู่ในนั้น
เอาถ้าสมมติว่าบัญชีนางรำได้ยังไงเราไม่ได้จ้างนี่พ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 ี่จิมมี่หนูจะเล่าอะไรให้ฟังเนาะถ้าสมมุติว่าบัญชีพ่อมาต่อย
ซับน่ะ
พ่อมาต่อยได้สองหมื่น sub พวกหนูจะรำแก้บนเฉพาะครอบครัวพวกหนู พวกหนูจะไม่เอานางนางรำที่มีรายชื่อในแม่แม่ผู้ใหญ่
โอเค
อันนี้คือความหมายของพวกหนู
ต้องส่วนตัว
ส่วนตัวไม่เป็นไรไม่
เราไม่ต้องไปเอา
นางรำที่นู่นแล้วเราไม่มีเงินจ่ายเขาก็เหมือนกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะเราลำเลย
เนาะ
ย่าหนิงเนาะ
เราจะเอาแรงกันนี่ก็
ครบไม่ครบก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรารำแก้บนส่วนตัว
ไม่เกี่ยว สมมุติว่าเราจะเอาแรงกันนี่ก็ไม่เกี่ยว เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายเงินใช่ไหม
ใช่
เออ
แบบสมมติว่าแม่ดานี่เนาะ
อืม
เออจะรำแก้บนได้พินเนาะ
สมมุติว่าเราแม่ดาได้พินเนาะ
เออ
ให้พวกเรารำช่วยก็ไม่ต้องไปเกี่ยวกับรายชื่อใช่ไหม
เราไม่ได้เรานะไม่ได้เอาเงินจ้างเขา
เออเราไม่ได้
เราน้ำใจเราเอาแรงกัน
เออเราแรงกัน
ย่าหนิงแม่มาต่อยมาช่วยแม่ดาเดี๋ยวเดี๋ยวพอแม่มาต่อยรำแม่ดาก็ไปช่วย
เออนอกจากว่ามีรายชื่อที่รำมา
ถ้าถ้ามีรำแบบ
ก็โอเคค่ะเข้าใจ
จบลงแค่นี้นะคะ
แค่สองเพลงแม่ยืนยันอีกครั้ง
แค่สองเพลงนะคะ เพลงอื่นไม่ให้ลำเพลงอะไรสีสุดชอกสุดโชนะไม่ให้ลำนะคะ ตรงนี้ ให้ลำเฉพาะเพลงครูปริจิตรกับลำภูไทยเท่านั้นค่ะ ส่วนคุณจะลำท่าอะไรก็แล้วแต่คุณแต่ว่าให้ลำแค่สองเพลงนี้
จะประยุกต์ท่ารำ
ประยุกต์อะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้ลำแค่สองเพลงนี้
ค่ะ
นะคะ เพราะว่ามันเป็น
จะเปลี่ยนท่าร
จะ นาคน้อยเล่นน้ำแต่ต้องเอาเพลงปู่ปาริจิต
โอเค ได้
เท่านั้น
แต่ก็ให้ลำห้าคน
ก็อันนี้เป็นการยืนยันนะคะ เป็นสองเพลงนะคะ ที่แม่ผู้ใหญ่บอกว่ากำหนด
ชุดใหญ่ก็ต้องจัดลำทีละห้า
ถ้าคือเขาเรียกว่าสิบคนคุณก็ต้องลำสองชุด
จังยา
ค่ะต่อไปแล้วไม่เอาเกินนี้อีกแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาก็มองเราอยู่นะ
จะได้ควบคุมง่ายเนาะ
จ้า
ก็จะมีรายได้กันทุกคนแบ่งกันได้รายได้กัน
หญิง
จะได้กระจาย
ถึงกระจาย
ใจเย็นเหรอคะ
ใช่
หืม
เธอมาลงชื่อไหม
ไม่ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นนางรำ
เธอจะมาช่วยเต่งเน่ง
ไม่ไม่ค่ะเอาเอาเอาโอกาสนี้ให้กับอ่าพี่น้องทุกคนดีกว่าเราเรามีงานอื่นอยู่
ฉันนึกว่าเธอจะมาเป็นครูสอนช่วย
อ่าที่ไม่ไม่ที่ลำที่ลำก็คือลำอ่าฉลองทรัพย์เฉย
นี่งานพอลลี่ต้องมามามาซ้อมรำไทยแบบสวยๆหน่อยเด้อ
เธอต้องคิดท่าสอนท่า
สอน
ไทยให้
หน่อยค่ะ
ๆสอนให้ได้ค่ะ แต่ว่าอ่ะจะไม่ลงในรายชื่อเด้อจะไม่
จะไม่เป็นนางรำ
จะไม่เป็นนางรำ
แต่ขอแค่เป็นครูสอน
เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะโอเค
เป็นขอเป็นครูสอน
ถือว่าพอลลี่สละสิทธิ์แล้วนั่นนี่
ค่ะ
ดีมากเลยนะคะ
แต่เป็นครูสอนท่ารำได้ใช่ไหมคะ
เพลงภูไทยกับเพลง
รำภูไทยแบบไหนที่เรารำไม่โสระพีนะเพราะมากเพลงนี้ก็เพราะ
ไม่ไม่ให้
ติ้งหนองติ้งหนองนะเนาะแม่
ช้า
จ้า
มาฟ้อนนะให้ใส่ชุดสีเขียวกับใส่กางเกงแดง
โอเคเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ซ้อมกัน
เขามี
เย็นก็ได้
ชุดสีเขียว
มันมีอยู่
เราก็มีเราก็มี
เตรียมไว้เลยวันที่
เรา ร่วมกันทำ
เอาแบบนี้ก็แล้วกันพอลลี่
ค่ะ
ถ้ารำภูไทยก็ให้เราไปซ้อมที่ลานพอลลี่เลยได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วก็ให้พอลลี่สอนให้ว่าจะเอาท่าไหนบ้างเดี๋ยวจะได้เหมือนเหมือนกัน
จ้ะ
ก็
อันนี้ก็คือ
ซ้อมกันหน่อยเนาะ
การลำน่ะ
ต้องซ้อมนะคะ ไม่ซ้อมไม่ได้
ซ้อมกันหน่อย
เขาสอนลำเนี่ยผมยังยังยังอันนั้นอยู่เอาเอาเฉพาะที่
เอาท่าที่ง่ายๆภูไทยอ่ะ
เดี๋ยวค่ำนี้เอาเอาเลยบอก
เอาเลย
ไปที่ลานพอลลี่เลยนะ
แม่นัดเลย
เออ
ซ้อมเลย
เพราะว่ามันกว้างดีที่ลานพอลลี่
มันจะได้ดูดีไง
ค่ะให้มันพร้อมกันแล้วก็ให้พอลลี่
นางนางรำคุณแม่มีกี่ท่านคุณแม่ก็เรียกมาชุมนุมกันเลยซ้อมรำหัดรำโดย
ใช่ค่ะ หัดลำเลย
พอลลี่ชาแนล
พอลลี่สอน
ต้องฟังให้เข้าใจนะฮะตั้งแต่ไลฟ์สดตั้งแต่
โอเคไหมเธอ
ข่อยสิลำได้บ่มึงหุ่นข่อยกัน
เอาได้ได้ได้ไม่เกี่ยว
ก็จะซ้อมลำนะที่สวนยางฮะ
เพราะไปลำที่ลานพอลลี่เลยมันกว้าง
สวนยางคุณพลอยลี่จะล่ม
ดี
มันออกข้างนะอันนี้นะ
นะกว้าง
พร้อมกว่าเจ้า
ได้ค่ะสอนให้ได้ค่ะ แต่
โอเคนะแม่ใหญ่เนาะ
แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ลงชื่อในเอ่อเป็นนางเป็นนางรำนะคะ
เป็น นางรำ
ให้ให้ให้เข้าใจว่าพอลลี่นะไม่ไม่ได้ คือให้โอกาสคนอื่น
ค่ะ
ค่ะ ให้โอกาสคนอื่นนะคะ
พอลลี่สละสิทธิ์ให้โอกาสคน
ค่ะ
ลี่จะเป็นคนสอนท่ารำให้
ค่ะ ขอขอบคุณมากมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณพอลลี่ชาแนลนะคะ ที่จะเป็นคนสอนท่ารำให้เนาะ
ระยะห่างโควิด
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามชมโฆษณาให้ช่องมาต่อยชาแนลด้วยนะ
ให้เกินห้าเนาะ
ไม่เกินห้า
แล้วรำเสร็จแล้วก็ออกไปแล้วให้คนใหม่เข้ามา
ให้คนใหม่เข้ามาชุดใหม่เข้ามาฮะให้ครบห้าคนแล้วยืนระยะห่างฮะ
ค่ะแล้วก็วางแผนเลยเว้นระยะห่าง
ฮะมันดีมากเลยฮะเป็นจัดระเบียบนะฮะเพราะว่าถ้าลำหลายๆคนมันมันจะติดกันแล้วมันไม่จัดระเบียบ
อืม แล้วก็จะมีรายได้ทุกคนไงคะ
มีรายได้ทุกคน
ใช่ค่ะหมุนหมุนเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปค่ะ
เปลี่ยนกันไป
ถ้าถึง
เปลี่ยน
ครบแล้วแล้วก็เริ่มใหม่ครบแล้วก็เริ่มใหม่จากคนนั้นมาถึงคนสุดท้ายแล้วก็เริ่มใหม่
แต่ใช่ต้องทำแบบนี้แหละมันถึงกระจายรายได้
ค่ะมันถึงมันจะไม่ได้ตกอยู่ในคนคนเดียวเนาะ
ใช่ใช่
ในแง่ดีฮะ
นอกจากเขาจะ
คือว่า
ว่าอยากจะให้นัดเตยว่านี่โอเคเขาก็ให้นัดเตยไปไหว้ให้เขา
กดสองฮะ
แบบถ้าระบุมาเราก็ต้องมาแจ้งก่อนว่ามีมีการรำอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เออแล้วก็อาจจะบอก
สมสมมติว่าแม่เบนนี่ มีคนติดต่อมาก็แต่ตอนนี้ FC ค่ะทางเราเปลี่ยนระบบแล้วนะคะ
อืม
เราก็บอกว่าอย่างนี้เขาให้รำชุดเล็กห้าห้าคนขึ้นไป เดี๋ยววันนี้เรารำถึงนางคนนี้แล้วเราก็ต่อจากนางคนนั้นต่อไปอีก จนครบเลยค่ะสมมติว่าเรามีร้อยคนเนาะหนึ่งถึงร้อยแล้วก็เริ่มใหม่กันหนึ่งถึงร้อยใหม่ไปเรื่อยๆประมาณนี้
อืมนะคะ เป็นความคิดที่ดีมากนะคะเพราะลี่ก็เล็งเห็นในปัญหานี้มาตั้งแต่แรกเนาะว่า
ใช่แล้วแม่ก็ว่าอยู่
อ่า
น้องของกระตือน
คือคืออยากให้มี
เอากระตือนว่ะ
อยากให้มีระบบแบบนี้ตั้งนานแล้วเนาะแต่ว่า อ่าบางบางอ่าบางคนเนาะอ่าที่เป็นคนในพื้นที่อะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
บางทีเขาอ่าไม่มีโอกาสได้รำเพราะว่า
อืมคนคนในหมู่บ้านก็จะ
มันเราเราไม่ได้จัดสรรเราไม่ได้จัดสรรระบบระเบียบแบบนี้
อยู่นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสเลยเพราะว่าเขาระบุมาก็มันก็จะมีแบบ
นะคะ ใช่
คนที่เขาอ่านั่นเนาะ
ก็มีแม่
แต่ถ้าเราทำเป็นระเบียบเนี่ยเราก็จะได้รำทั่วถึงเลย
ที่ที่เคยมาลำน่ะเห็นหลายๆคนหมู่บ้านก็น่าน่ามีโอกาสให้มันลำด้วย
ก็มีค่ะ เพราะว่าเราจะลงเพราะเราจะเอาชื่อเขาอยู่
อ๋อนั่นน่ะ
ค่ะ ก็ให้รำด้วยกันนี่แหละค่ะเนาะ
ค่ะในในส่วนตรงนี้นะคะพอลลี่ก็จะเอ่อเป็นแค่เอ่อคนสอนท่ารำให้เนาะแต่ว่าในเรื่องของเป็นนางรำนี้พอลลี่จะให้อ่าสิทธิ์คนอื่นนะคะ เพราะว่าอ่าเรา
นะคะรำไปเรื่อยๆ
เราอยากให้โอกาสคนอื่นมากกว่านะคะ เรามีงานเยอะอะค่ะ
จะได้รู้จังหวะฮ
ค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะมอบ
จังหว เปลี่ยนท่าเปลี่ยน
อ่าเป็น
ท่ เอ่ออย่าง
เมียอ่าแม่ผู้ใหญ่นะคะ เป็นหัวเรือใหญ่ในเรื่องการจัดการเนาะ
จังหวะนี้
ค่ะ
ลำถวายต้อง
คุณพอลลี่จะเป็นคุณครูสอนรำให้เหรอคะ
ก็แม่ผู้ใหญ่เรียกเรียกร้องมา
มีจังหวะลำถวาย
ค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
ก็มันก็จะเป็น
เราก็จะรำแค่สองเพลงเท่านั้นนะคะหนูนา รำเพลงพ่อปู่แล้วก็รำเพลงครูไทยเท่านั้น ถ้ารำเพลงอื่นไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าจะมาเต้นอาราบิกนี่มันไม่ใช่สถานที่เต้นอาราบิกอะไรนะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่ให้มารำมาเต้น
ค่ะ ก็ได้เป็นเป็น
ก็คืออย่างอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือ
มาตรฐานเดียวกันหมดเลย
อ่าสาวผู้ไทยนี่คือเป็นอ่าวัฒนธรรมของของกกอกด้วยนะคะ ก็คือจะยึดยึดเอาอ่าเป็นการแต่งสาวผู้ไทยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เลยเลย.